สวัสดีครับผมตั๊บนะครับจากร้านเพเพลินนะครับที่หาดใหญ่นะครับวันนี้ช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับก็จะมาพูดคุยกันในเกมของที่ชื่อว่า One Piece นะครับ Water 7 นะครับ ภาคนี้ถ้าใครเคยดู มังงะนะครับ One Piece ก็คงจะได้รู้ว่ามันเป็นช่วงที่สำคัญช่วงหนึ่งเลยนะครับที่ได้เรือแล้วก็สมาชิกใหม่นั่นก็คือแฟรงกี้นะครับนักต่อเรือของเรานะครับซึ่งวันนี้เกมก็ออกมานะครับในธีมของการ์ตูนพอดีเลยนะครับซึ่งเป็น concept ของร้านด้วยนะครับก็วันนี้ เรื่องรูปแบบเกมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเกมนี้นะครับก็จะว่ากันด้วย ทีมของโจรสลัดลูฟี่นะครับต้องออกไปหาชิ้นส่วนเรือต่างๆนะครับเพื่อจะมาต่อเรือนะครับและช่วยนิโคโรบินออกไปจากเมือง water 7 ให้ได้ก่อนที่คลื่นอควาลากูน่าจะถล่มเมืองราบคาบนะครับแน่นอนว่าคู่ปรับของเกมนี้ก็คือกลุ่ม CP9 นั่นเองนะครับที่จะมาคอยขัดขวางของเราเกมนี้นะครับเล่นเป็นระบบ Co-op นะครับเพื่อนๆทุกคนต้องช่วยกันนะครับฝ่าฟันแล้วก็ต่อเรือให้ได้แน่นอนว่าบางครั้ง อาจจะมีคนตายระหว่างทางได้นะครับเกมนี้ผู้ชนะก็คือผู้ที่มีคะแนน Victory Point เยอะที่สุดในเกมนะครับส่วนเรื่องของการเล่นเป็นยังไง set up ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นะครับเกมนี้สามารถเล่นได้สูงสุดถึง6คนนะครับเริ่มจากขั้นตอนแรกให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกตัวละครที่เราชอบนะครับ คนละ1ตัวไปเลยนะครับซึ่งเราจะมีตัวละครทั้งหมด7ตัวด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมีค่าพลังบอกอยู่นะครับว่า มีค่าอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวนี้ครับรูปหมัดจะเป็นค่าพลังโจมตีกากบาทเป็นรูปค่าพลังป้องกันนะครับรูปเท้าเป็นรูปค่าการเดินนะครับและก็รูปนี้เป็นค่าการต่อเรือนะครับผมรูปหัวของซันนี่นะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในแต่ละค่าไม่เหมือนกัน นะครับเมื่อเราเลือกตัวละครได้แล้วนะครับเราก็จะ set up ขึ้นอควาลากูน่าไว้ที่ช่อง ตาม manual ที่เขาบอกไว้ในกรณีที่เราเล่น6คนนะครับเราจะวางไว้ที่ช่อง5นะครับพูดง่ายเราจะเล่นกัน5รอบเมื่อจบ5รอบแล้วคลื่นจะมาถึงเวลานั้นเนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะฮะก็ลองดูหลังจากนั้นเราจะแจกเงินให้ผู้เล่นเนี่ยคนละ2เบรี่นะครับเงินก็จะเป็นสีทองนะครับเราก็จะแปะไว้นะครับในแต่ละผู้เล่นก็จะมี Inventory อยู่3ช่องนะครับซึ่งสามารถเก็บกระเป๋าไว้ได้นะระหว่างทางเราสามารถ แลกเปลี่ยนส่งของให้กันได้ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เราได้ Victory Point ด้วยนะครับมาดูทางฝั่ง CP9 ครับฝั่ง CP9 ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด4ตัวนะครับซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยก็จะให้มีเงินอยู่3เบรี่ให้เรานะครับและลุชชี่นะครับตัวนี้ ก็จะจับนิโคโรบินไปอยู่เราก็จะวางนิโคโรบินเนี่ย ไว้ที่จุดนี้ด้วยนะครับซึ่งนิโคโรบินเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรือเราเนี่ยไปได้ถ้าเราต่อเรือได้แต่ไม่มีนิโคโรบินก็จะไม่จบเกมนะครับ คราวนี้เมื่อเริ่มเกมนะครับเราก็จะต้อง มีทั้งหมด2เฟสนะครับ คือเฟสแรกเป็นเฟสผจญภัย กับเฟสที่ 2 เป็นเฟสอควาลากูน่าซึ่งเฟสที่2เนี่ยจะเกิดเมื่อ ตัว เคาน์เตอร์ตรงนี้เหลือถึงเลข 1 เมื่อไหร่เนี่ยเฟสที่2เราก็จะเริ่มนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยที่ยังไม่ถึงเลข1เนี่ยเราจะเล่นเฟสแรกไปก่อนอย่างเดียวนะครับ โดยที่รอบแรกสุดนะครับ ก็จะมีการ เดินนะครับ โดยการ จั่วการ์ดอีเวนต์นะครับ แต่ในรอบแรกสุดเลย เราจะไม่จั่วการ์ดอีเวนต์นี่คือการ์ดอีเวนต์นะครับ ซึ่งจะบอกว่าในแต่ละรอบเนี่ยทำอะไรบ้าง นะในตาแรกสุดเราจะไม่จั่วการ์ดอีเวนต์นะครับ แต่เราจะเดินตัวละครของพวกเรากันเลย ซึ่งเกมนี้เนี่ยในการเดินตัวละครเราจะใช้ลูกเต๋านะครับ ทั้งหมด 4 ลูก
มันจะมีลูกเต๋าครับเกมนี้ครับพอลูกเต๋าครับผม
นี่ที่เห็นนี้นะครับ
ตรงนี้จะเป็นสายฟ้า
เราสามารถเรียกว่าทอยลูกเต๋ากี่ครั้งก็ได้จนกว่าจะพอใจนะครับ ซึ่งสมมตินะครับเราทอยไปก่อนนะครับ นะครับ
วิธีการทอยเต๋าครับลูกเต๋าครับจะมีหน้า
ตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเราสามารถเดินได้กี่ก้าวมี 1 มี 2 มี 3 ถ้าเรารู้สึกว่าตรงนี้มันยังเดินได้น้อย เราสามารถทอยใหม่ได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ออกหน้านี้ลูกเต๋าจะโดนฟีดและจะไม่สามารถทอยได้แล้วในรอบนั้นนะครับ
แล้วก็มีตัวเลขครับ
นะครับ ส่วนหน้านี้ผู้เล่นสามารถเลือกรับเป็นเบลลี่หรือเป็นค่าต่อเรือได้ ซึ่งชิ้นส่วนเรือ ในแต่ละส่วนเนี่ยนะครับ จะมีค่าการต่อเรือไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นหัวเรือ ใบเรือ เสากระโดงเรือนะครับ หรือว่าเครื่องจักรเนี่ยจะใช้ค่าซันนี่เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราต้องใช้เท่าไหร่ แน่นอนว่าในช่วงแรกเนี่ยเราต้องพยายามหาเงินเพื่อไปช้อปปิ้ง ตาม market ที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เหมือนผมอาจจะเริ่มจากเดินลูฟี่ก่อนนะครับ ผมก็ทอย นะครับ
ก็ได้ครับอันที่สองอยากได้มันอีก
ผมบอกว่า เอ้ย ผมว่าลูฟี่เดิน 5 ช่อง พอแล้วนะครับ ผมทอยลูกนี้อีกลูกหนึ่งโอ้โห โดนฟีดทำอะไรไม่ได้ แล้วลูกนี้ผมพอแล้วครับแค่นี้ นะครับ ลูฟี่ผมสามารถเดินได้ถึง 5 ช่องนะครับ ผมก็เดินมานะครับ ไปช่องที่ใกล้ๆครับ 1 2 ครับ เมื่อถึงตรงนี้เนี่ยเราสามารถซื้อของได้โดยมีตัวเลือก 2 อย่างครับ นั่นก็คือ 1 ซื้อเลยครับ 5 บาท ไม่รู้ว่าเป็นอะไรซื้อเลย นะครับ กับ 2 เสียเงิน 1 เบลลี่ เพื่อเปิดดูว่ามันคืออะไร ซึ่งตอนเนี้ย ผมมีตังค์อยู่แค่ 2 บาทในกระเป๋ากับไอ้1เบลลี่ก้อนนี้นะครับ เท่ากับตอนนี้ผมมีเงิน 3 บาท
สายฟ้า
ผมไม่สามารถซื้อเลยได้แน่นอนนะครับ ผมก็เสียบาทหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดดูว่ามันคืออะไรครับ อ๋อ มันคือค่าโบนัสบวกพลังโจมตี 2 นะครับ ใช้เงินในการซื้อ 2 บาท 2 เบลลี่นะครับ พอดีเลยครับผมซื้อเลยครับผมเสียตรงนี้ เพื่อแลกของมาตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้ตรงนี้มานะครับ
แต่ถ้าเกิดว่า เรา
เอาไว้ใช้ต่อสู้จากนั้นผมยังเดินได้อีก3ก้าวก็เดินต่อครับ1 2 3จบรอบของเฉพาะลูฟี่ครับต่อไปเพื่อนๆคนอื่นที่อยู่ในทีมเราก็ต้องทอยแบบนี้นะครับ
อยากได้ทองหมอเก็บ ตัวได้หนึ่งกล่องความสองตัวได้สอง
เหมือนกันครับอยู่ที่ว่าใครจะเดินก่อนซึ่งก็แล้วแต่ตกลงกันเลยนะฮะนี่ก็คือเฟสที่1ครับเมื่อจบเฟสที่1ปุ๊บเราก็จะเลื่อนตัวนี้เมื่อทุกคนได้เดินตามที่เราชอบแล้วเนี่ยเราก็จะเลื่อนตัวนี้ มาเป็น4นะครับ และเมื่อถึงรอบ4นะครับเราก็จะเปิดการ์ดนี้เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับในรอบต่อไปนะครับ เมื่อเราเปิดการ์ดอีเวนต์นะครับ อันนี้ผมข้ามการเดินของหลายๆตัวนะครับที่เป็นตัวอื่นไปนะครับเมื่อเปิดการ์ดอีเวนต์ครับเราก็จะมาดูกันครับ
ความสนุกอยู่ครับในเกมนี้ก็คือว่า
การ์ดอีเวนต์เนี่ยจะมีข้อมูลสำคัญ3อย่างก็คือ 1. การเดินของพวกกลุ่ม CP9 ครับ 2 ก็คือโบนัสที่เราจะได้เงินในรอบนี้และ 3 เป็นโบนัสพิเศษนะครับเพิ่มค่าการเดิน2ช่องให้กับทุกคนในรอบนี้ครับ
ตอนแรกเนี่ยทุกคนจะอยู่ข้างนอก
เริ่มจากนะครับเรามาดูนี้ครับ CP9 3 ตัว เดินไป ทางซ้ายครับ3ช่องครับ นะครับเราก็จะมี ผู้หญิงนี้นะครับก็เดิน1 2 3นะครับ ต่อไปเป็นตัวนี้ครับเราก็จะเดินครับ1 2 3ครับ และก็ ลุชชี่ครับเดิน1 2 3ครับ
มีข้อแม้อยู่ว่าคนที่อยู่
นะครับเวลาที่เราเล่นเกมนี้เนี่ยนะครับ CP9 เนี่ยนะครับ เขาจะคอยยืนคุมเชิงอยู่ถ้าเราเดินผ่านเราจะต้องสู้กับเขา นะครับหรือถ้าเราเดินไปตกช่องนั้นพอดีก็จะต้องสู้กันนะครับโดยที่ฝ่ายที่เป็นคนเดินไปหาจะเป็นฝ่ายบุกและฝ่ายที่อยู่มาก่อนจะเป็นฝ่ายรับนะครับผม เราจะมาดูตัวอย่างสาธิตการต่อสู้กันนะครับ
ผมอยู่ข้างในแล้วพี่
ผม จะเลือกตัวโซโลไปเล่นนะครับก่อนอื่นครับเราก็ทอยเต๋าเหมือนเดิมครับ
ทุกครั้ง
ทอยเต๋าในการเดินก่อน
ต่อยคนข้างในครับ เราจะถาม
นะครับ
ว่าจะออกหรือไม่ ถ้าออกคนที่เราเข้ามา
นี่ <coughs> นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
ตานี้
เมื่อวนมาถึงรอบสมมติ
โซโลนะครับ
ถ้าผมไม่ออก
เดิน 3 4 5 6 7 7 ช่องนะครับ
แล้วตัวเองไม่ยอมออก
ผมเนี่ยเดินไปหาเรื่องเลย เอาโซโลเนี่ยไปตีผู้หญิงเลยนะครับตอนแรกนะฮะ หนึ่ง ที่ใช้7ช่องครับ1 2 3 4 5 6 7พอดีครับ นี่ครับเราต้องรังแกสตรีและคนชราก่อนนะครับเป็นอันดับแรก เมื่อโซโลเป็นฝ่ายบุกก่อนเนี่ยนะครับเราจะได้เป็นเขาเรียกว่า ฝ่าย Attack นะครับ เรา จะต้องผลัดกันทอยลูกเต๋ากับเพื่อนก็ได้หรือกับใครก็ได้ให้เขาเป็นคอมพิวเตอร์ให้เราสักคนหนึ่งนะฮะคนละ2ลูกนะครับ
เนี่ยครับเล่นสี่คน
คราวนี้
แค่นี้เดียวแต่ถ้าเล่น ใบนี้ไปมันจะ
เริ่มฝ่ายบุกก่อนนะครับสิ่งที่ผมต้องการลูกเต๋านี้จะเป็นลูกเต๋าในการต่อสู้จะมีด้วยกันทั้งหมด
ครับรอทอย
3 หน้านะครับได้แก่หน้าหมัด
สามารถซื้อได้ครับ
หน้าป้องกัน และหน้าที่ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับก็คือหน้านี้
เราสามารถใช้2เหรียญครับ
นะครับ นี้จะเป็นเหมือนโบนัสให้เรานะครับ
ก็คือว่าล้างอัปเปลี่ยนชุดใหม่ลบ
ตอนนี้ครับ โซโล
ใน
นะครับผมก็จะทอยก่อนนะครับ
ที่ผมบอกใช่ไหม
ให้โซโลนะครับถ้าผมอยากจะตีผู้หญิงคนนี้ ให้ล้มนะครับผมต้องเน้นค่าหมัดครับ
เอาไป
เพื่อที่เป็นโบนัสให้ตัวเองปึ๊บ
คะแนนแป๊บเดียว
โอเคครับ ได้โจมตี1ป้องกัน1แน่นอนว่าเราเป็นฝ่ายบุกค่านี้จึงไม่จำเป็นนะฮะ เราได้ค่านี้ครับ3ครับบวกกับ3ตรงนี้บวกกับ1ครับผมได้4ครับ
จะมาหาเลยคนเริ่มคนแรกครับ
ต่อไปครับ
ใครทอยได้หัวใจ
เรามาดูครับ
คนนั้นคนแรกคนแรกครับ
ทางด้านของผู้หญิงนี้ มีค่าโจมตี3ตั้งรับ2ครับ เราก็ทอยให้เขาครับ เมื่อกี้โซโลมี4นะฮะ
จะดูว่าคนทีม
โอเคครับเขาได้เป็น2บวก1เป็น3ครับ ผมได้4 point เขาได้3 point เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะแพ้ครับ เราก็ชนะนะครับและเขาก็จะไปส่งไปเกิดใหม่ที่ตรงนี้ครับช่องเกิดของพวก CP9 นี่คือตัวอย่างการต่อสู้นะครับ1การต่อสู้และ ช่องทุกอย่างที่เมื่อก่อน ผู้หญิงคนนี้เคยได้นะครับก็จะไปอยู่ที่เราครับเราก็จะได้ตังค์มาด้วยเพราะเราลบชนะนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็จะได้1 Victory Point นะครับเพราะเราสู้ชนะเราก็ได้มาสุ่มหยิบตรงนี้1ชิ้นครับแล้วแต่นะครับบางชิ้นจะเป็น barrier ด้วยก็หยิบไปชิ้นหนึ่งครับ นะครับ ก็หยิบไปที่โซโลนะครับ
เอานี้ผมดีกว่า
นี่คือตัวอย่างการต่อสู้ของคู่คู่หนึ่งนะครับ
มันจะสวยกว่าใครได้
คราวนี้มันก็จะมีบางครั้งนะครับ ที่เราเปิดการ์ดอีเวนต์มา
ทีนี้ได้หัวของใจเฉยเลย
นะครับการ์ดอีเวนต์เนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับลูกศร
เอาพลัง damage มา
เมื่อไหร่ก็ตาม
หนึ่งหมัด
ที่เราเปิดการ์ดอีเวนต์เจอลูกศรประเภทสีขาว
นี่แหละสอง
นะครับ
โอเค
ตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้ จะพุ่งเข้าหาผู้เล่นที่ยืนที่ใกล้ที่สุดทันทีและเราก็จะเป็นฝ่ายรับนะครับ
คนนั้นชนะ
ตัวนี้เราก็จะไปมองดูพี่เขาควายเรานะฮะ นี่ครับใกล้ที่สุดของเขาคือลูฟี่นะฮะก็ต้องมาเจอกันครับ
เดี๋ยวจะมีการมาไปที่ต้องใช้โทเค็นพวกนี้
นี่ นะครับ เมื่อเจอกันอย่างนี้ลูฟี่ก็จะเป็นฝ่ายรับแล้วครับ นะครับเพราะงั้นค่าที่ลูฟี่ใช้ก็จะเป็นค่า x นะฮะ
แต่ถ้าเกิด
นี่ครับปะทะกันแล้ว
ไหมครับเอาอะไรก็ตั้งไว้ก่อน
นี่ นะครับ
เป็น
โดยที่เราจะทอยฝ่ายบุกก่อนนะครับ เริ่มที่พี่เขาควายเรานะฮะ เราทอย2ลูก นะครับหาโบนัสให้ก่อนนะฮะ โอเคครับพี่เขาควายเราได้3หมัด นะครับ ลูฟี่ครับ
พี่เนี่ยครับลำบาก
เป็น x นะครับ 2x เราทอยดูว่าลูฟี่ได้เท่าไหร่ครับ ลูฟี่ ได้5หมัดแต่แน่นอนเป็นฝ่ายรับเราไม่ใช้นะครับเราจะมาดูค่าตรงนี้3หมัดเจอกับ 2x เนี่ยลูฟี่ก็แพ้นะครับ สมบัติของลูฟี่เนี่ยก็จะตกอยู่ในคนนี้ทันทีนะครับ และลูฟี่ก็ต้องไปเกิดใหม่ที่บ้านนะครับนี่คือในกรณีที่เราแพ้ นะครับเราสามารถแพ้ได้ด้วยนะครับนี่คือตัวอย่างของการต่อสู้ในเกมนี้ซึ่งมันเกิดได้นะครับหลายแบบนะครับ ต่อไปครับ เมื่อเราเล่นไปนะครับในแต่ละรอบเนี่ยเมื่อทุกคนได้เดินเนี่ยจำนวนรอบก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อมาถึงเลข1เมื่อไหร่นะครับแปลว่าในรอบหน้าเฟส2 Aqua Laguna จะเริ่มขึ้น นะครับ เมื่อ Aqua Laguna เริ่มขึ้นจะเป็นยังไงนะครับเรามาดูกัน นะครับเมื่อถึงเลข1ปุ๊บนะครับ เราเปิด พอถึงเลข1ปุ๊บเราเปิดก่อนนะครับเล่นการนี้นะครับแล้วเราก็เดินตัวนี้ตามปกติครับเดินลงมาข้างล่างครับ1 2 3นะครับได้ตังค์2 บาทตังค์ตรงนี้เราก็แจกให้ผู้เล่นทุกคนครับ แล้วก็ได้โบนัสเดิน1 ก้าวนะครับ ทุกคนเมื่อเดินเสร็จแล้วทำแล้วแต่แล้วครับเมื่อเดินเสร็จแล้ว นะครับเราจะเปิดแผ่นการ์ดนี้ครับ นี่คือการ์ดขึ้น ลากูน่านะครับ เมื่อเปิดมาปุ๊บ นะครับเจอเลข3นะครับในตอนจบรอบนะครับ คลื่นนี้ จะวิ่ง3ช่อง ไปหาผู้เล่นหรือศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ และคลื่นนี้จะกวาดของทุกอย่างที่อยู่บนพื้นหมดเลย แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเป็นของสำคัญ ที่เรายังไม่ได้ในเกมอย่างจะเป็นพวกอะไหล่หรือว่า part สำคัญ ก็จะหายไปหมดเลยนะครับและทำให้เราไม่จบเกมแน่นอนนะครับ3ช่องก็แปลว่าเราจะเดิน3ช่องนะครับ1ครับใกล้ที่สุดตอนนี้ คือโซโล นะครับเราก็จะไป2ครับ แล้วก็ขออีกอันหนึ่งนะ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวนะฮะ อันนี้3ครับ นี่ครับ จากการเปิดได้3ช่องตัวนี้นะครับคลื่นจะวิ่งหาโซโลครับใกล้สุด และเราก็เล่นเกมในรอบต่อไปเหมือนปกติครับเราก็เปิดตัวนี้ครับ แล้วก็เดินไปทางซ้าย3ช่องครับ1 2 3แล้วก็แจกเงินคนละบาทเหมือนเดิมครับโบนัสรอบนี้ใครเป็นผู้โจมตีจะได้บวก2หมัดฟรี และเราก็เล่นผู้เล่นทุกคนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเล่นจบปุ๊บเปิดการ์ดนี้ต่อครับเป็น5ครับ นะครับ เราก็จะหาขึ้นมาในกล่องเนี้ยนะครับเดี๋ยว เมื่อเปิดเจอเลข5นะครับเราก็จะวาง1โซโลที่อยู่ใกล้ครับก็โดนครับออกไปจากเกมเลยครับ over นะครับก็เก็บมากี่ victory point หมดประโยชน์แล้วนะครับ แล้วก็จะวิ่งไปหาตัวนี้ครับนี่2แล้ว3 4ชิ้นนี้ก็ไปครับ แล้วก็5เห็นไหมฮะ คลื่นก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเป็นอย่างนี้นะครับจนกว่า เราจะตายหมดทุกคน หรือเราจะสามารถมาต่อเรือตรงนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวพูดถึงการต่อเรือนะครับยังไม่ได้พูดเลยนะครับ สมมุติว่า ถ้าเราได้ชิ้นส่วนการต่อเรือนะครับ อยู่นี้นะครับ ตรงนี้คือราคาที่เราต้องซื้อมาคือ4เบลลี่ ตรงนี้คือใช้มูลค่า3ซันนี่ในการต่อส่วนนี้นะครับ สมมุติว่า ผมได้อยู่ที่อุซบนะครับ ถ้าเรามีชิ้นส่วนต่อเรือนะครับเราจะต้องเดินมาให้ได้ที่ช่องนี้นะครับเพื่อทำการต่อเรือครับ โดยต้องมีค่าตรงเนี้ย3ซึ่งตอนนี้อุซบมีอยู่แล้ว2อุซบอาจจะต้องหาเพิ่มอีก1จากการทอยเต๋าครับ
ออกไหมครับ
นี่ครับได้แล้วครับ
ยังไม่ออกครับ
มี1นี่ครับเราต้องการแค่นี้อันเดียวครับ บวก2บวก1นี่เป็น3นะครับ ใช้3ครับต่อได้เลยครับ1ชิ้น ทุกครั้งที่ต่อเรือได้จะได้หยิบโบนัสตรงนี้อีก1ชิ้น นะครับ แน่นอนครับ ส่วนโรบินเนี่ยเราจะต้องไปโจมตี ตัวนี้ให้ได้ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวที่ครองโรบินไว้ตั้งแต่แรกนะครับในการวางโทเค็นโรบินก็คือว่าให้ผู้เล่นที่มีโทเค็นโรบินเนี่ยไปวางได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ค่านี้เลยสักค่าเดียวไม่ต้องใช้ค่าซันนี่เลยก็คือสามารถไปวางได้เลยนะครับและก็จะได้อีก1คะแนนด้วยนะครับก็มาหยิบตรงนี้นะครับ คราวนี้ในบรรดาคะแนนเนี่ยนะครับ จะมีบางอัน เป็นสีแดง บางอันเป็นสีดำนะครับบางอันเป็นสีแดง สีแดงจะมีประโยชน์ก็คือว่าช่วยกั้นคลื่นไว้นะครับ ในการวางคลื่นสีแดงนะครับ เราจะต้องนะครับ วางในตาตัวเอง แล้วก็วางช่องที่ติดกับเรานะครับสมมติ นามินะครับมีตัวนี้อยู่พอดีนะครับผมสามารถเลือกได้ว่าจะวางช่องนี้หรือว่าจะวางช่องนี้ได้ นะครับสมมติถ้าผมวางช่องนี้ คลื่น ที่จะวิ่งมาตรงนี้ ก็จะต้องเปลี่ยนไปทางอื่นนะครับก็ต้องวิ่งไปทางอื่นแทนนะครับมาช่องนี้แล้วก็มาช่องนี้ ตายอยู่ดี นะครับ <laughs> แต่สามารถป้องกันคลื่นได้1นะครับ จนกว่าที่เราจะเปิดเจอ การ์ดที่มีตัวเลขสีแดงเนี่ย นะครับการ์ดนี้นะครับจะทำให้คลื่นให้ตรงเนี้ยพังเลยนะครับ การ์ดที่เจอสีแดงเนี่ยคลื่นนี้จะพัง นะครับแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ก็ตายไปเลยนะครับ นะครับแล้วก็เนี่ยนามิก็ตายไปอีกนะครับ นี่คลื่นเราก็จะวางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างคร่าวๆนะฮะ ก็จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีรายละเอียดอีกนิดหน่อยยิบย่อยนะครับแต่ว่านี่คือเบื้องต้นของเกม One Piece Water 7 นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะอยากจะมาลองหรือเป็นแฟน One Piece นะครับก็บอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่หายากมากในประเทศไทยเลยนะครับก็ลองมาเล่นได้ที่ร้านเพลเพลินของเรานะครับผมก็เปิดให้บริการทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์หยุด1วันเนาะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วน หลังจากนี้จะมีโอกาสยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็สวัสดีครับผม